มาแล้วค่ะ ก็คือ อ่ะ อ่ะมา อัปโหลดวิดีโอครับผม อันไหนฟะนี่ อันไหน อ่ะผมแจไม่ได้ เออ อันนี้แหละ ขอโทษที <laughs> ขี้ลืมครับผม เออ เหมือนคลิปนี้อะเนาะ ตั้งชื่อดีไหมอ่ะ สอน อันนี้ก่อน สอน ขอโทษฮะ สอนฮะ ขอสอนก่อน อ่า นี่จ้ะ อ่า นี่ก็คือ นี่ เราเข้า YouTube มานะ อันนี้คือสอนอัปโหลดคลิปนะ ไม่รู้ทำไปแล้วหรือยัง หรือยังไม่ได้ทำก็จำไม่ได้นะ กดไปตรงรูปบวกค่ะ รูปบวกตรงนี้นะ กดไปตรงรูปบวก แล้วมันก็จะมีสามอันให้เลือก ถ้าผู้ติดตามเราครบหนึ่งพันหรืออะไร เออจำไม่ได้แล้ว เออหนึ่งพันนั่นแหละ ถ้าผู้ติดตามเราครบหนึ่งพันก็สามารถถ่ายทอดสดได้ สร้างวิดีโอสั้นก็ได้แล้วแต่ค่ะ นี่อัปโหลดวิดีโอ กดไปตรงอัปโหลดวิดีโอ ตรงไหนก็ได้ของคำว่าอัปโหลดวิดีโอค่ะ กดไปเลย นี่ แล้วก็มีคลิปเต็มเลยอ่ะ คือเขาไม่ค่อยได้ลบอ่ะ กุมภาพันธ์ อันนี้ยังไม่ได้อัปโหลดเลย ไม่โหลดไปแล้ว ขออันทำอันนี้ก่อน คือ คือยังไม่ได้ลงคลิปอ่ะ ถ้ามันเป็นวิดีโอสั้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะ <laughs> อ่า อันนี้คือขออัปโหลดวิดีโอสั้นก่อนนะ อันนี้เพื่อนส่งมาให้ก็อันนี้เลยจ้า TikTok ก็ดี หนูดูไม่ได้ โดน โดนแบน หนูเป็นเด็ก <laughs> YouTube มันจะแบนฉันไหมเนี่ย เสียวโดนแบนอะอ่าที่สุดเลยอะเสียวที่สุดก็คือโดนแบน ก็คือเพราะว่าลบคลิป เพราะว่าลบวิดีโอของคลิปบางคลิปไป เพราะว่ามันแต่ว่าคลิปมันจะไม่หายไปอ่ะค่ะพิมพ์คำว่าสัตว์นะ ไม่ใช่หมายถึง เอ่อ ไอ แล้วก็สอโด ไม่ใช่โดหรอกเนี่ยตามนี้ แต่แค่ตัดตรงคำว่าเลี้ยงออกไป <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นนะหนู ทุกคนคะอย่าเลียนแบบคำดิฉันนะคะ คือดิฉันแค่พูดเฉยๆค่ะ ไม่ได้ตั้งใจนะที่จะพูดคำนั้น เออ คือเสียงมันจะนั้นเกินไปไหม ไม่เกินไปเนาะ นี่ขอหยาบคายนะคะ <laughs> นี่ขอ อันนี้คือแบบคลิปมันนานขึ้น แต่ว่ามันเป็นแบบเอียงแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะ คือคลิปนี้มันจะหยาบมากเลยนะ เขียนผิดค่ะ ตั้งชื่อคลิปนะคะ ไม่โดนแบนใช่ไหมอ่ะ ไม่โดนแบนเนาะ ไม่โดนแบนใช่ไหม หนูอยากพิมพ์มานะ ขอร้อง เก็บทรงไม่ให้อยู่ คือสติกเกอร์นี้คือมันเป็นเป็นเครื่อง Oppo อะ ไม่ ไม่สร้างมาเพื่อเด็ก เด็กห้ามดูนะคะ อันนี้มันเป็นคำหยาบค่ะ คือดิฉันก็ไม่ได้โตอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่อยากทำคลิป ก็คือเพื่อนส่งมาให้แล้วมันรู้สึกเกะกะยังไงก็ไม่รู้ และไม่อยากลบอะ เคยไหมอย่างเช่นแบบเราทำคลิปไว้คือแบบ เออไม่อยากลบเลยอะไรพวกเนี้ย ตั้งชื่อสกุระเซ เออช่างมาเถอะคลิปนี้ขอไปตั้ง อันนี้อัปโหลดเลย ไม่ได้เป็นอะไร อืมอ่าช่องของฉันนั่นก็คือทันทรดันทันทันแทนแทนเอาเฮ้ย ค้าง ทุกคน โทรศัพท์ดิฉันค้างอ่ะ เรียบร้อย YouTube ตู เอือโอเคค่ะ เดี๋ยวขอลบบางคลิปไปก่อนเนาะ ขอโทษทีนะ ขอลบบางคลิปไปก่อนนะคะ ขอโทษนะคะที่ต้องลบ ก็เสียดาย แต่ยังไงก็ต้องลบ อันนี้คือถ่ายรูปส่งให้ เอ่อ ไม่บอก <laughs> ก็จะมีเซลฟี่ เออ วิดีโอ ต้องลบบ้างแหละ เออ เออ อะไร ทุกคนมันเกิดอะไรขึ้น คือมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหรอ ขอโทษนะคะ ถ้ามันไม่ได้ยินเสียง อ่ะอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเลือกเป็นทั้งหมดให้ด้วยนะ บ๊ายบาย ขอลบอันนี้ก่อน ก่อนที่จะจบคลิป เดี๋ยวตาย ตายแน่นอนเลย ลบคลิปที่ถ่ายไว้นะ แต่ถ้าเกี่ยวกับแมวขออภัยขอไม่ลบ รู้สึกเสียดายยังไงก็ไม่รู้อะ เขามีหลายช่องมากเลยนะ อย่าลืมไปติดตามเขาล่ะ ดูซิลบถูกหรือเปล่า โอเค ถูกลบแม่งเลย โอเค เรียบร้อยค่ะ ลบแล้ว ทุกคนจะแปลกใจกับหน้าจอดิฉันใช่ไหมล่ะ นี่คือเปลี่ยนใหม่ อ่ะ กดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเลือกไปทั้งหมดให้ด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ ติดตามเขาด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ กดตรงนี้เออ เออ เออ โอเค เดี๋ยวบ๊ายบาย โอ้ย โอเค บ๊ายบายนะ